ล่าวสวัสดีนะครับแฟนเพจเชอร์โบยูโรมายานะครับ
ตอนนี้เราก็อยู่ที่ลำปางนะคะ เป็นบ้านเกิดของอีฟเองนะคะ ซึ่งทุกๆปีเนี่ยเราก็จะพาหมาเนี่ยมาเที่ยวคุณโน้ต
คืองี้ฮะคือเดี๋ยวผมคิดว่าผมมีเกมมา challenge กับคุณอีฟเราจะเล่นเกมกันเนื่องจากว่าตอนนี้ทั้ง5ตัวของเรานะครับโดยเฉพาะเชอบัวยูโรมายามาไงเนี่ยนะครับจะเป็นริมโขงเนี่ยเราเคยผ่านการฝึกมาฝึกนั่งเป็นระเบียบมากนั่งเราลอง
สั่งปุ๊บทำปั๊บสั่งปุ๊บทำปั๊บ
ใช่ฮะ เด็กๆเรายังจะสามารถ มีความเป็นระเบียบเหมือนที่ครูฝึกได้ฝึกเอาไว้ได้หรือเปล่า นะครับสวัสดีครับลุงยูโรลุงยูโรกี่ขวบแล้วครับตอนนี้
7จะย่าง8นะครับ
ลุงยูโรก็เป็นสุนัขตัวแรกของครอบครัวเชอร์โบยูโรมายานะครับนี่สมาชิกตัวที่2ของบ้านนะครับเป็นที่มาของเพจของเรานะฮะหมาหมีนะครับอาบน้ำที1,200เชอร์บัวก็จะอาจจะอ่อนเดือนกว่านะฮะก็จะอายุประมาณ7ขวบนะครับ ต่อมาตัวที่3ของบ้านนะครับหมายา
ยา
ไม่เคยโตนะครับป้ายาอายุเท่าไหร่ครับ
อายุ5
มายาครับเชื่อฟังเจ้าของมากตัวที่4ก็คือ
มาไง
มาไง
มาไงมานี่แล้ว
ตัวที่4มาครับไม่สุภาพบุรุษสุดหล่อคุณลุงมาไงลุงมาไงก็อันนี้ถ้าจะประเมินจากสภาพฟันนะครับก็น่าจะอายุเยอะสุดสำหรับท่านแฟนคลับใหม่ๆพี่ๆใหม่ๆนะครับก็มาไงเนี่ยคือผมเก็บมาจากพัทยานะครับมาเป็นพิทบูขี้เลื้อนเลยอ่ะถือว่าขี้เลื้อนระดับ10นะฮะก็ฟูมฟักมาดูคนตอนนี้โอ้ย ต่อมานะครับริมโขง
ไม่ใจครับ
นี่ก็เป็นน้องคนสุดท้องของบ้านนะครับ หมาไทยหมาพันธุ์ไทยเก็บมาจากแม่น้ำโขงนะฮะ ตัวนี้มีบุญที่สุดนะครับเพราะว่าตอนผมเจอเขาเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะผอมแห้งแล้วก็ถ้าปล่อยไปผมว่าไม่น่าจะเกินสักอาทิตย์นึงน่าจะเสียชีวิตนะฮะเพราะไม่มีอะไรกินนะฮะเราจะมา challenge กันนะครับว่าผมกับคุณอีฟเนี่ย ใครจะจัดระเบียบหมาได้เร็วกันนะครับ
ยังไง
มันต้องมีเงินเข้ามาพูดมาสู้กันหน่อย
เท่าไหร่ว่ามา
200
100แล้วกัน
100,000ไปเลย
100,000
ใช่เอาไหมคุณอีฟ 100,000
โอเคอะ ได้จัดไป 100,000 บาท
ภายในเวลา 1 นาทีแล้วกันใครจัดระเบียบเชอบัวยูโรมายามาไงริมโขงได้ดีที่สุด
อีฟว่าต้องเป็นอีฟอยู่แล้วเพราะว่าอีฟเคยฝึกหมามาก่อน
ไม่ได้แดกหรอกรู้เถอะรวมตรงนี้เสร็จปุ๊บเราเริ่มจับเวลานะ
ได้
มา ไปมานี่
เชบัว
เกียร์ดับ10มานี่มา
หนูจะขี้เกียจขนาดนี้ไม่ได้ลูก
มาเร็วมามาลืมมามานี่มาอันนี้มารวมนี้ก่อน อันนี้1 นาทีนะครับผมจะต้องเอา เด็กๆ5ตัวนี้ไปนั่งตรงนู้นให้ได้ใครนั่งได้เยอะที่สุดมีระเบียบที่สุดชนะนะ เฮ้ย2นี่เอาวะ1มันน้อยไปไหม
ได้
1 นาที30 วิ1 2 3มา
ไปค่ะเอ้ยเร็ว
เร็ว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 นั่ง
อีก 2ตัวไม่นั่ง
นั่งก่อน นั่งคอย
อีก2ตัวไม่นั่ง
ดี คอย คอย
9
คอย
8
คอย
7
คอย
6
คอย
5 4
คอยดี
3 2 1 9 8 7
รอดูคุณอีฟนะครับว่าใครจะเร็วกว่า
มาค่ะ
ใครจะเร็วกว่ากันนะฮะเริ่มครับเวลาจับครับ
มาไงมานี่ ไปมาไง
30 วิผ่านไปนะครับ
มาไง มาไงมาไงไปนั่งก่อนเลยเร็ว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 
จัดให้เป็นระเบียบนะครับจัดให้เป็นระเบียบนะครับ
มาไง
100,000 บาทจะเป็นของฉันแล้วนะครับตอนนี้
ไอ้คนยังอ่ะ ผมใส่ไม่ได้แล้วเสียตังค์100,000แล้วแม่มาไงอ่ะ
100,000 บาทนะครับคุณอีฟครับโอนเลยนะครับ
มาไง
โอนแล้วนะครับ
มาไงของคนนั้นเลย
โอนแล้วนะครับ ดูนู่นครับเจ้าหมูครับ ยอมแพ้ยังครับ
ยอมก็ได้อยู่แล้วเพราะว่าอีฟเคยฝึกหมามา
แพ้แบบขาดลอยนะฮะ เดี๋ยว100,000 บาทโอนให้ผมด้วยนะครับสำหรับคนที่ขี้แพ้นะฮะ จะต้องเสียตามที่สัญญาไว้นะครับคุณอีฟครับ
ไม่ต้องมายุ่งกับแม่เลย
100,000 บาทนะฮะ มีตังค์ไปเที่ยวแล้วเว้ยวันนี้จะไปเที่ยวไหนดีนะสบายใจแล้ว
เอาใจ
อ๋อของจริงนะครับของจริงนะครับอ๋อ ไม่คืนนะพูดเลย
ไปเดี๋ยวไปล้างมือก่อน บ้านเราใช้คิราอิคิราอิจริงๆตอนที่ไม่ได้เป็นสปอนเซอร์เราก็ใช้อยู่แล้วนะคะเป็นประจำเพราะว่า
สปอนเซอร์ของเรานะฮะ
อิฟชอบมากมันลดแบคทีเรียได้ 99.99% เลยนะคะเนี่ยป้องกันเชื้อโรคจากคนสู่สัตว์แล้วก็สัตว์เลี้ยงสู่คนได้ด้วยนะคะกลิ่นหอมด้วยอันนี้เป็นกลิ่นใหม่นะคะเป็นกลิ่นลาเวนเดอร์แล้วของคิราอิเนี่ยดีอยู่อย่างหนึ่งที่อิฟชอบเลยนะคะเวลาล้างแล้วแบบ ฟองมันนุ่มอ่ะมันรู้สึกว่า มันกระจายทั่วถึงได้ทุกแบบทุกซอกทุกมุมของนิ้วอะค่ะ เฮ้ยชอบแค่นี้ก็อุ่นใจแล้วนะคะว่ามือเราสะอาดอย่างแน่นอนนะคะไม่มีแบคทีเรียปนเปื้อนทำให้เรากล้าเล่นกับลูกแล้วก็น้องหมาได้อย่างมั่นใจนะคะ happy happy ไหมลูก น่ารักไหมน่ารักไหมน่ารักมากเลย น่ารักนะลูกนะ
บ๊ายบาย บ๊ายบายก่อนภิเสือบ๊ายบายก่อนครับบ๊ายบาย